สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 744 คลิปนี้พบกับขวาดาราเขมร เจอแข้งซ้ายมวยไทย รุ่งรัตน์ พุ่มพันธ์ม่วงปะทะกับยาม เขมรา นักชกชาวเขมร เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2562 หรือ 2019 ในศึกกุนขแมร์ปะทะมวยไทย กติกากุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชา ชกกันในพิกัดน้ำหนัก 69 กิโลกรัมกำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพัก 2 เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DARKCAST พอดแคสต์แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ ยังอยู่ในช่องเดิมครับ มวยนี่แหละไม่ใช่ช่องผี <laughs> โอ้ยลูกชายออกช่องใหม่ครับ ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นยังไงใครเป็นใครแม่หน้าตาก็ ยังนี่โอ้โหขวาดาราของเขมรหน้าตาหล่อเหลาหุ่นดีแม่จะนึกถึงใครล่ะเนี่ย นึกถึงสายดารา นี่ผมนึกถึงใคร อาจารย์ทองใสทับถนน กรรมการหน้าเหมือนกันเลย มาได้ยังไงอ่ะ อาจารย์ทองใสทับถนน นั่นก็คือศิลปินมรดกอีสานสาขาศิลปะการแสดงดนตรี พื้นบ้านก็คือพิณนั่นเอง โอ้ยอาจารย์ทองใส แต่ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 2567 นู่นแหละอ้าวไม่เป็นไร นึกว่าวิญญาณท่านมาเป็นกรรมการที่เขมรที่ไหนได้อ้าวดูขวาดาราของเขมรหน้าตาหล่อเหลาหุ่นดีโอ้สูงยาวเข่าดีครับพี่น้อง สูง 183อ่ะส่วนนักชกไทยรุ่งรัตน์ก็ 175 เท่านั้น แต่น้ำหนักเท่ากัน 69 กิโลกรัมเท่ากันยาม เขมราอายุ 24 รุ่งรัตน์เขาของเราก็ 25 เป็นยังไงดูสิแม่ถ้าจะอ่านคำว่ายามนี่จะเหมือนจะด้อยค่า เราเรียกผู้รปภ.ดีไหม เอายาม เขมรา ถ้าไม่มีสระอาก็ ต่อท้ายก็ยามเขมรนั่นแหละเอาเป็นยังไงเยาะเยาะกางเกงแดงครับ หุ่นหน่วยก้านแม่ ถ้าไม่ได้บอกชื่อเนี่ยว่าใครคือเขมรใครคือไทยเนี่ยเดากันไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> แต่งานนี้ ดาราเขมรนักมวยชกเขมรดาวรุ่งหน้าตาดีหน้าตาหล่อหุ่นดี แหมใช้ได้เลยแหละ เป็นยังไงหน่วยก้านโอ้โหสุดยอดเลย ถ้าไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นนักชกชาวเขมรก็นึกว่ามุมน้ำเงินเป็นเขมรที่ไหนได้คนไทยนี่เอง โอ้ย อะไรคุณคำปอยเขมรไม่มีสิทธิ์รอหรือไงก็ไม่ได้ว่ากันยังไงโอ้โหแลกหมัดกลางเวที เอาสิเอาสิ เอาที่สวนด้วยหมัดเดี๋ยวนี้โอ้ย ยังเครื่องยังไม่ร้อนครับก็ยังปรับไม้กันอยู่นั่นน่ะสับขาหลอกโอ้โหกะก้านคอธรรมดาก้านคออีก <laughs> ก็ช่วงยาวกว่าของเราสั้นกว่าก็ไม่เป็นไร ขยับก็หาจดจ้องกลางเวที แล้วก็รุ่งรัตน์เตะซ้ายเข้าไปหนึ่งดอกซ้ายกับขวาแล้วนี่เห็นไหม เอาที่ซ้ายดารากับ ตลกดารา แม่ยังไงตะวันฉายของเราต้องซ้ายดาราแต่นี่เขมรขวาดาราหรือไงปักปักเข้าไป ยังไงโอ้โหดอกนี้ <laughs> ล้มทั้งยืนโอ้โหเจอซ้ายมวยไทยเข้าไปอีกแล้วพี่น้อง มีลางบอกเหตุนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ล้มทั้งยืนเลยอ่ะกรรมการไม่นับให้โอกาสนักมวย อาจารย์ทองใสทับถนน <laughs> ยังไง มาขยับเข้ามาฮะโอ้ยหมดยกแรกแหกหมานไปแล้วเอ้ามีภาพรีเพลย์ให้ดูปั๊บเข้าไปยังไงจะขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้กะซับซอกซับซอก เข็นเข้าเชือก กรรมการแยกแล้วอีกช็อตหนึ่งอีกช็อตหนึ่งยังไงปั๊บเข้าไปสีข้างยกยกยกเป็นไงทิ้งอ๋อเทไม่ล้มเอาอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งเข็นเข้าเชือกเด้งโอ้โหกรรมการนี่เนาะ ไม่งั้นก็ได้เด้งเข้าเชือกสักหน่อย อีกช็อตหนึ่งเอาแลกหมัดกลางเวทียังไงปักเอา โอ้โห สวนด้วยหมัดน่ะสับด้วยศอกไหมนี่ ยังไม่พอ ปักปักก็มา โอ้โห ดอกนี้เองล้มทั้งยืนเห็นไหม โอ้โหภาพรีเพลย์เอา มาลุ้นยกที่สอง โปรดแหกตาดู <laughs> FC บอกว่าคุณกำปอยบอกว่าอย่ากระพริบตานั้นก็มันฟุ่มเฟือยพูดคำใหม่ก็ได้นะบอกว่าแหกตาดู เอาแหกตาดูอาจารย์ทองใสทับถนน <laughs> สับมือชกยกสองครับพี่น้องเอายกสองแหกตาดูตาม FC บอกมา บอกว่าอย่ากระพริบตาก็ว่าผมเอายังไง ยังไงโอ้ยแลกยาวสูงยาวเขาดีเหรอซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห เตะดอกนี้กะก้านคอเลยนะเนี่ย กลัวจะที่ไหนรุ่งรัตน์ว่ายังไงเจอเขายาวโอ้ยโอ้ยตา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 ย มายังไงเนี่ย ต้นยกให้น้ำใหม่ใหม่แรงดีแรงฮึดเหลือเกินยามเขมรานี่เอารอปภเขมราเอาเป็นยังไงรอปภเขมรเอายามเขมร <laughs> เป็นยังไง โอ้ดอกนี้เจอซ้าย ซ้ายมวยไทยเป็นยังไงดอกไหนนี่ไงโอ้โหสีข้างดูกซ่วงนี่แหละ โอ้โหซี่สุดท้าย ซี่โครงบุญมา โอ้โหกองอัญญะเลยครับพี่น้องเสาโทรเลขล้มปั๊บเข้าไป โอ้โหมุมนี้ ยัง เด้งปักเข้าไป โอ้โหไม่เอาอะไรรับเลยเอา <laughs> สีข้างเอาดูกซ่วงนี่แหละรับ เรียบร้อยเขมรัตน์ พุ่มพันธ์ม่วง โอ้ หายใจหน่อยก่อนนะครับเหนื่อย <laughs> โอ้ลุกขึ้นได้เหมือนกัน ขายฟันยางนอน <laughs> หงายขายฟันยางน่ะกรรมการเก็บฟันยางไปเรียบร้อย เรียบร้อย เอาไม่ใช่กรรมการนี่แพทย์ประจำสนามเอาละ ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ